Last night I was dreaming out loud. California sun was making my eyes dry. Next year in the winter, let's give it a try. I'll keep on dreaming out loud tonight.
หลังจากเราตื่นตอนสิบโมงครึ่ง เราก็นอนเล่นโทรศัพท์จนตอนนี้เป็นเวลาสิบเอ็ดโมงครึ่งแล้ว
Why do you love me a monster?
ติดเพลงนี้มากอะ
Can't stop loving you, can't stop loving you.
明日からはマフラー巻いてこよう。
私とトールが付き合ってると思ってんでしょ。そうなの？私よく知らない。なんか、ゆきちゃんが石川君のこと好きだって認めたら黙ってたね。ずるいよ。別にずるくない。それはきっといけないこと。
さすがにないでしょう。明日は来るといいね。
ก็ตอนนี้กำลังจะเข้าซูมไปเรียนตอนบ่ายแล้ว เดี๋ยวนะ ต้องทำการ อันนี้เคส iPad ที่เราออกแบบกับ Apple Shape น่ารักปะ
今日はお休みの日ね。
お、お休みですか？
素子ちゃんが緊張しなくなったら勉強を始めるわ。話し相手を増やしたかったら学生って全員携帯持ってんの？
みんな普通に持ってますよ。
へえ。
あ、でも、あの、大きさはどれも同じで。
じゃあ一番高いやつ。
ดูตอนจบแล้วแบบคิดถึงสมัยเรียนกับเพื่อนมปลายมากทุกคน <laughs> จะร้องไห้ เขาอะอ่าน Solo Leveling ในคาคาเว็บตูนอยู่ สนุกมากทุกคนมันสนุกมาก แนะนำให้ไปอ่าน <laughs> คือก็ยังไม่ได้อ่านถึงไหนมานะ เพิ่งถึงตอนที่สิบห้าแต่ว่า ดีมาก ดีมาก
かわいい。
めちゃくちゃ可愛い。
จริงๆแล้วเราอาบน้ำแล้วนะทุกคน แต่ว่าการอยู่ในชุดนอนมัน happy อ่ะ ก็เลย ก็เลยใส่ชุดนอนต่อไป ทำไมคนเราถึงแบบนอนแค่ไหนก็ไม่พอ ไม่เข้าใจ ดู YouTube ดีกว่า วันนี้รู้สึกอารมณ์ดีมาก เพราะอะไรสักอย่าง แต่ว่า
I know that I don't walk beside me.
เราจะมา unboxing กัน ควรเริ่มจากกล่องนี้นะ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคืออะไร เพราะว่าเขาไม่ได้แปะชื่อร้านข้างหน้ามา คือแบบ แฟลชมันแปะสติกเกอร์ที่อยู่ทับสติกเกอร์ร้านเขามาพอดีเป๊ะ คือใจร้ายมาก นึกถึงที่เห็นใน Twitter อะคือแบบ อ๋อ มันคือไอ้นี่ทุกคน เรียกว่าอะไรอะน้องคือที่รองเมาส์ ต้องใช้คำว่าที่รองมือเพื่อรองเมาส์ นี่ <laughs> การ์ดน่ารักมาก สติกเกอร์และโปสการ์ดอันมากมาย แต่ว่าเขาชอบแมวมาก น่ารักมากๆเลย ขอบคุณนะคะ จะว่าไปเขาได้อวดหม้อหุงข้าวยัง น้องน่ารักมากแบบมากอะ คือเป็นไซส์ที่แบบกินได้สองคนใช่ปะ คือไซส์มันแบบน่ารักมากอะ แล้วก็เหมือนว่าแป้นหน้าจอจะเป็นภาษาอังกฤษ
Always did my only hope, my weakened heart.
เราจะสรุปเกาหลีกัน สวัสดีตอนเที่ยงทุกคน บ่ายแล้วแหละจริงๆ เรากำลังจะกินข้าวเที่ยงกัน แต่ว่าคือเราแปะเชดดาร์ชีสไปข้างบนแล้วมันก็ คือ Netflix เอา Fairy Tail เข้าเพิ่ม
もう、ここって確かエドラスにいた子だよね。あれには年が。
一体どうなってるんだ、ここ。
慣れ慣れしい口を聞かないでください。
จริงๆมันจะต้องมี ไอ้นี้ด้วยอะเรียกว่าอะไร แก้ว ที่เราสั่งมาหนึ่งใบ แต่ว่า ร้านเขาลืมส่งมาให้ สิ่งนี้คือ ที่เราสั่งทำเป็นแบบ ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร เดี๋ยวทุกคนดูนะคะ นี่ มันคือสิ่งนี้ คือกำลังคิดอยู่ว่า จะไว้ตรงนี้ดีไหม Oh shit โอเค เราไม่ควรทำแบบนี้ ซูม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 นี้ ทุกคนคิดว่าเราไว้ตรงนี้ดีไหม ถ้าสมมติว่า โอ้ มันก็น่ารักดีนะ เนื่องจากพรุ่งนี้มีคลาส เราก็จะ ซ้อมเขียน calligraphy ที่เราก็เหมือนจะเขียนเป็นแต่ไม่รู้ลืมไปแล้วหรือยัง
Yesterday's tomorrow.
กินสปาเกตตี้เบคอนพริกแห้งมา ก็กำลังจะกินโยเกิร์ต ทุกคนเคสมา แป๊บนึง เปลี่ยนเลยแล้วกัน ว่าไม่ได้เราชาร์จแบตอยู่ เดี๋ยวงั้นเราไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวมาเปลี่ยนเคสกัน ตัดคลิปกัน อ่านเกาหลีกันเถอะ เออขี้เกียจแล้วก็ง่วงมาก เออ เอาว่าอ่านนิดนึงแล้วก็จะได้ไปนอนกัน
私が弱かったから。
ก็เดี๋ยวเราว่าจะลงไปชงกาแฟมากิน ชงกาแฟมาแล้ว เตรียมพร้อม ที่จะเรียนก่อน เราจะมาแกะพัสดุกันนะทุกคน อันนี้เป็นเสื้อครอป น่ารักไหมสีน่ารักมาก นี่คือมันจะมีแบบกระเป๋าตรงนี้ ทุกคนน่ารักมาก ตอนนี้ห้าทุ่มแล้วทุกคนหลังจากที่เรา เอ่อ กินข้าวอาบน้ำแล้วเราก็นั่งทำเอกสารที่จะต้องแบบส่งให้คณะยื่นขอเรียกว่าอะไรอะ เพราะมันติดโควิดใช่ไหม ก็เลยเหมือนต้องขออนุญาตที่จะแบบไปแลกเปลี่ยนอะไรเงี้ย เออ ซึ่งเป็นการแบบ confirm รอบสุดท้าย นั่นแหละ ซึ่งก็ทำเอกสารมาประมาณสองชั่วโมง แล้วก็แบบเหนื่อยมาก ซึ่งตามแผนวันเนี้ยจริงๆแล้วอะเราจะต้อง ตัดคลิป vlog แล้วก็แบบลงอะไรเงี้ย เออ แต่ก็คือ <laughs> เหนื่อยมาก วันนี้เหนื่อยมากจริงๆ ก็เลยคิดว่า เดี๋ยวจะหาอะไรดูเพื่อเป็นการพักผ่อน รู้สึกแบบ ไม่ไหวแหละ เราทำอะไรไม่ค่อยทันเลย คือ จะบอกว่าแบบไม่เคย ไม่เคยมีปิดเทอมไหนที่รู้สึกว่า ตัวเองไม่ได้พักขนาดนี้มาก่อน คือแบบปิดเทอมนี้มันแบบ งานเยอะด้วย แล้วก็เหมือนแบบมันยุ่งเรื่องไปแลกเปลี่ยนด้วยอะไรเงี้ย ก็แบบมีความเครียดสะสม รวมถึงอีโควิด และอีรัฐบาล ที่ห่วยแตก อืม นั่นแหละ ก็เลยแบบ ฮ่า เหนื่อยจัง อืม หาอะไรดูกัน ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่รู้สึกเหนื่อยเหมือนกัน <laughs> ฮึบ โอเค
俺と結婚してくれないか。俺、きっと一人前のバイオリン作りになるから。そしたら。
ทุกคนบ๊ายบาย เดี๋ยวเขาจะ ไปหา หลาน <laughs> ไปบ้านพี่สาว อืม เดี๋ยวกลับมาเจอกัน เพราะว่าตอนเย็นเขามีเรียนเกาหลีกับเพื่อน โอเค
Summer's over and you still haven't called me back. We're just getting older. Soon enough, it'll be too late to act. Let's do it again. Let's ride on the waves of gold. California sun. I'll wait for your call, 'cause I wouldn't go on my own.